สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันใน จดหมายฝากกาลาเทียต่อนะครับ เราก็ยังอยู่ที่กาลาเทียบทที่ 6 ผมจะสรุปเรื่องราวในข้อ 11 ถึง 18 ดังนี้นะครับ ในข้อ 11 ท่านเปาโลกล่าวว่าจงดูเถิด ข้าพเจ้าได้เขียนถึงท่าน ด้วยตัวหนังสือใหญ่ ด้วยมือของข้าพเจ้าเอง พี่น้องที่รักตรงนี้ผมก็ค้นคว้าเพิ่มเติมจึงได้รู้ว่า จดหมายฝากกาลาเทียตั้งแต่ต้นจนถึงข้อนี้ ท่านเปาโลไม่ได้เขียนเองนะครับ แต่พูดให้คนอื่นเขียนแทน แล้วตอนท้ายๆจึงจะมาเขียนด้วยตัวเอง เพราะอยากจะเน้นย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ตัวหนังสือใหญ่ๆโตๆมันก็คล้ายๆกับการขีดเส้นใต้ให้เด่นชัดนะครับ เขาทำแบบนี้กับจดหมายฝากฉบับอื่นๆหลายฉบับด้วยนะครับ เพื่อจะยืนยันว่าเป็นของแท้ และอีกอย่างนักวิชาการพระคัมภีร์หลายคนก็กล่าวว่า เปาโลสายตาไม่ค่อยดีเวลาเขียนหนังสือจึงต้องเขียนตัวใหญ่ๆโตๆนะครับ และในอีกแง่หนึ่ง ก็แสดงถึงข้อพระคัมภีร์ในตอนท้ายๆนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆด้วยนะครับ ในข้อ 12 ท่านเปาโลเขียนว่า คนที่ปรารถนาได้หน้าตามเนื้อหนัง เขาก็จะบังคับพวกคุณให้เข้าสุนัต เพียงเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ถูกข่มเหงเพราะเรื่องกางเขนพระคริสต์เท่านั้น ตรงนี้ท่านเปาโลก็ชี้ให้เห็นเจตนาที่แท้จริงของพวกครูสอนเทียมเท็จนะครับ พวกนี้ก็มีแรงจูงใจที่มาบังคับให้ เข้าสุนัต ก็คือถ้าเข้าสุนัตแล้วก็จะได้ไม่ถูกข่มเหง เพราะการที่หันมาเชื่อพระเยซูก็จะถูกชาวยิวในสมัยนั้นข่มเหงกันนะครับ นี่ก็เป็นแรงจูงใจที่ไม่ใช่ว่าเพื่อจะรักษาธรรมบัญญัติอย่างแท้จริง แต่เป็นแรงจูงใจที่มาจากการกลัวถูกปฏิเสธจากสังคมชาวยิวสมัยนั้นต่างหาก จึงได้มาสอนให้ คนที่กาลาเทียจะต้องเข้าสุนัตเพราะ บอกว่ามีพระเยซูแล้วไม่พอจะต้องบวกกับการทำนั่นทำนี่ตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิวด้วย แล้วเปาโลก็เขียนต่อในข้อ 13 ว่า แม้แต่คนที่เข้าสุนัตแล้วก็ไม่ได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติ แต่พวกเขาปรารถนาให้พวกคุณเข้าสุนัตเพื่อพวกเขาก็จะได้เอาเนื้อหนังของพวกคุณไปโอ้อวด คือตรงนี้เปาโลก็เน้นย้ำว่าพวกเขาไม่ได้รักษาธรรมบัญญัติทั้งหมดจริงๆ พวกครูสอนเทียมเท็จนี่แหละครับ แรงจูงใจที่มาสอนผิดสอนเท็จก็คือพวกเขาก็แค่จะใช้พิธีกรรมทางศาสนาเช่นการเข้าสุนัตหรือการทำตามบัญญัติของโมเสสมาเป็นเครื่องมือโอ้อวดว่าพวกเขามีสาวกเยอะ แล้วในข้อ 14 เปาโลก็เขียนต่อว่า ส่วนข้าพเจ้าขออย่าให้ข้าพเจ้าโอ้อวดอะไรเลย เว้นแต่เรื่องกางเขนของพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และโดยไม้กางเขนนั้น โลกถูกตรึงไว้จากข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ถูกตรึงไว้จากโลกแล้ว พี่น้องที่รัก ตรงนี้เปาโลก็ประกาศจุดยืนของเขาอย่างหนักแน่นว่า เขาไม่ได้โอ้อวดความดีหรือความเคร่งครัดศาสนา เพื่อจะทำให้มีคนมาเลื่อมใสศรัทธาเขานะครับ แต่สิ่งที่เขาอวดก็คือกางเขนของพระคริสต์เท่านั้น เพราะที่กางเขนพระเยซูได้แบกรับความบาปของเขาและเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาแล้ว ด้วยความเชื่อในกางเขน เขาจึงตายจากโลกแล้ว และโลกก็ตายจากเขาแล้ว ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรมาที่ได้รับก็คือ โลกนี้ก็เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนให้ปฏิเสธน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ ทั้งคุณและผมจะต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันของ การเคร่งศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี พิธีกรรม หรือแม้แต่โฆษณาชวนเชื่อมากมายในสื่อโซเชียล และมันก็มีพลังที่จะดึงดูดพวกเราให้ถอยห่างจากพระเจ้าได้อย่างง่ายๆนะครับ ทางเดียวที่จะหนีให้พ้นจากอิทธิพลอันเลวร้ายเหล่านี้ได้ ก็คือขอพระเจ้าช่วยตรึงความสนใจของพวกเราในสิ่งเหล่านี้นะครับ ตัวผมเองอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูเป็นคริสเตียนเมื่อประมาณ 25 ปีก่อน ผมก็ยังดำเนินชีวิตเต็มไปด้วยความคิดเนื้อหนังนะครับ มันไม่ใช่จะตรึงตัวเองตายต่อโลกหรือตายต่อความปรารถนาของเนื้อหนังตัวเองได้ทันทีทันใดแบบที่ท่านเปาโลกล่าวในตอนนี้ คือผมก็ยังมีวิสัยบาปที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก นี่จึงเป็นเหตุให้คริสเตียนเราจำเป็นจะต้องเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราจะหันมาฟังเสียงพระองค์และดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระองค์ไปทุกๆวันนะครับ ผมเองก็ต้องใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าหลายปีเลย ความปรารถนาของเนื้อหนังจึงจะค่อยๆถูกตรึงตายไปทีละน้อย แล้วก็ค่อยๆดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องที่รักกระบวนการที่ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนนี้ มันต้องใช้เวลานะครับ ไม่ใช่แบบเตาไมโครเวฟภายใน 2-3 นาทีปุ๊บปั๊บก็ได้ทันทีทันใด คือแค่นั่งดูสิ่งที่คนมากมายโพสต์เอาไว้ใน Facebook หรือดูคลิปต่างๆใน YouTube มันก็มีผลให้ถูกครอบงำด้วยเนื้อหนังวิสัยบาปได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ แต่ถ้าคุณเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะรู้ทันได้อย่างรวดเร็ว และพลังของพระองค์ก็จะช่วยให้คุณต่อต้านการทดลองยั่วยุให้ออกนอกน้ำพระทัยพระเจ้าได้ น้ำพระทัยพระเจ้าคืออะไร มันแน่นอนพระเจ้าต้องการให้คุณมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพรนะครับ พระองค์ก็ไม่ต้องการจะให้คนยากจนขัดสน แต่ว่าน้ำพระทัยแท้จริงของพระเจ้านั้นก็ไม่ได้ต้องการให้คุณยึดติดกับบ้านรถที่ดิน หรือความสะดวกสบายภายนอก แต่น้ำพระทัยแท้จริงคือต้องการให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในใหม่นะครับ กลายเป็นคนที่มีอุปนิสัยและทัศนคติเป็นเหมือนลูกของพระองค์จริงๆ โดยมีพระเยซูเป็นแบบอย่าง และมีพระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตในตัวคุณเป็นผู้ช่วยให้คุณสามารถรับการเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเงินทอง หรือความสะดวกสบายทางเนื้อหนัง ถือว่าเป็นโบนัสนะครับ ผมเองก็เคยเป็นหนี้ แล้วก็จะถูกยึดบ้านยึดรถ และอธิษฐานแล้วพระเจ้าก็ช่วยไว้ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเติบโตขึ้นในความเชื่อศรัทธาในพระองค์นะครับ แต่ว่าตลอดชีวิตการเป็นคริสเตียน 25 ปี มันไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ มีบางช่วงชีวิตที่ผมก็ย้อนกลับมาเป็นหนี้อีก แล้วก็ถูกเจ้าหนี้ยึดรถไปเลย ซึ่งในตอนที่ถูกยึดรถ มันก็ทำให้ผมเจ็บปวดและเสียใจนะครับ แต่ว่ามันกลับทำให้ผมเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง แต่เป็นการเติบโตภายในนะครับ เติบโตขึ้นในลักษณะนิสัยที่ไม่ติดยึดกับทรัพย์สินเงินทอง หรือความสะดวกสบายแล้ว และหันมาสนใจรับการเปลี่ยนแปลงภายในแทน เหมือนที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 12 ถึง 13 ที่เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้จักความขัดสนขาดแคลน และรู้จักความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดหรือในทุกกรณี ข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้องและความอดอยาก ความอุดมสมบูรณ์และความขัดสนแล้ว คือข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง คุณควรจะเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าการเป็นคริสเตียนมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ คือบางช่วงชีวิตท่านเปาโลก็ขัดสนขาดแคลนสุดๆนะครับ แต่บางช่วงก็อุดมสมบูรณ์ และในความอิ่มท้องหรือในความอดอยาก เปาโลกล่าวว่ามันก็ล้วนเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ได้เติบโตขึ้นได้เรียนรู้เคล็ดลับที่จะใช้ชีวิตกับพระเจ้าวันต่อวัน พวกเราคริสเตียนก็เช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าคุณเคยมีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สินเงินทอง มีชีวิตสุขสบาย ก็ให้คุณขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าคุณสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปในวันใด ก็ให้คุณขอบคุณพระเจ้าด้วยนะครับ เพราะความสูญเสียอาจจะทำให้เกิดความเศร้าใจก็จริง แต่มันแค่ชั่วคราว แต่มันจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับพระพรยิ่งใหญ่ คุณจะได้เติบโตขึ้นในความสัมพันธ์ สนิทสนมกับพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในคุณมากยิ่งขึ้น เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของคุณ และเมื่อใจภายในของคุณถูกเปลี่ยนแล้ว ไม่ยึดติดหลงไหลกับการรักโลกและสิ่งของในโลกแล้ว ความปรารถนาของเนื้อหนังถูกตรึงตายบนกางเขนแล้ว เมื่อนั้นแหละครับ สิ่งต่างๆก็จะค่อยๆหลั่งไหลกลับคืนมาสู่คุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันก็เป็นเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงบนดิน มันจะต้องเน่าเปื่อยก่อนนะครับ แล้วรากจึงจะงอก แล้วก็เติบโตเป็นลำต้น เกิดดอกออกผลขึ้นมาใหม่ นี่เป็นกระบวนการตายต่อตัวเก่า และถูกสร้างใหม่ โดยพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์นะครับ ขอหนุนใจว่าคุณอย่ามัวเสียอกเสียใจกับสิ่งของในโลกที่อาจจะสูญหายไปได้ แต่ให้คุณชื่นชมยินดีที่พระวิญญาณของพระเจ้ากำลังสถิตอยู่ในตัวคุณ และกำลังค่อยๆสร้างชีวิตใหม่ให้แก่คุณ ในแบบที่พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นจริงๆ แล้วพระพรฝ่ายวัตถุจึงจะค่อยๆตามมาภายหลังเองครับ แล้วท่านเปาโลก็เขียนต่ออีกในข้อ 15 ว่า เพราะว่าในพระเยซูคริสต์การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตมันก็ไม่สำคัญอะไร การทำตามบัญญัติหรือไม่ทำตาม มันก็ไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือการถูกสร้างใหม่แล้ว ตรงนี้เลมาที่ผมได้รับก็คือ นี่เป็นหัวใจของข่าวประเสริฐเลยนะครับ เพราะว่าบัญญัติของศาสนาไม่ว่าศาสนาไหน ก็มักจะเน้นที่เปลือกนอก เน้นที่พฤติกรรมการกระทำภายนอก แต่ข่าวประเสริฐจะเน้นสิ่งที่อยู่ข้างในคนนะครับ เน้นชีวิตใหม่ภายในที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ พระเจ้าไม่ได้ดูว่าคนเข้าสุนัตหรือเปล่า หรือเคร่งกฎบัญญัติศาสนาแค่ไหน แต่พระองค์ดูว่าข้างในจิตใจของคุณบังเกิดใหม่แล้วจริงๆหรือยังต่างหาก แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง2โครินธ์บทที่5ข้อ17ที่กล่าวว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ๆทั้งนั้น พี่น้องที่รักครับ ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าชีวิตเก่ามันก็คือตัวตนเก่าที่เต็มไปด้วยวิสัยบาป เช่น ความเห็นแก่ตัว ความกลัว ความอับอาย ความรู้สึกฟ้องผิดที่เคยเป็นตราบาป หรือความปรารถนาของเนื้อหนังที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา นี่ก็คือตัวตนเก่าที่เต็มไปด้วยวิสัยบาปนะครับ ส่วนชีวิตใหม่ มันก็คือตัวตนใหม่ในพระคริสต์ เป็นการได้เริ่มต้นใหม่ในพระคุณของพระเจ้าที่มาทางพระเยซู มันไม่ใช่แค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอก แต่มันคือการเกิดใหม่ในวิญญาณนะครับ ตัวตนเก่าตายแล้ว ขณะนี้คุณและผมมีชีวิตที่เป็นตัวตนใหม่ในพระคริสต์แล้ว คุณถูกนับว่าชอบธรรมแล้ว คุณเป็นลูกพระเจ้าแล้ว คุณรอดจากการถูกพิพากษา ไม่ต้องตกนรกชั่วนิรันดร์แล้ว พระเจ้ายอมรับคุณอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่มีอะไรขวางกั้นระหว่างคุณกับพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น คุณยังมีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ในตัวคุณอีกด้วย เพื่อช่วยให้คุณดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ นี่คือตัวตนที่บังเกิดใหม่และถูกสร้างใหม่หมดแล้วของคริสเตียนเราทุกคนนะครับ ผมเองได้จัดทำคลิปเอาไว้แล้วที่พูดถึงตัวตนใหม่ในพระคริสต์ของคุณว่ามีอะไรบ้าง มากมายหลายสิบข้อเลยนะครับ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียด ก็ค้นหารับฟังได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วคุณก็เปิดฟังไปทุกๆวัน เพื่อให้ความเชื่อในตัวตนใหม่ของคุณฝังรากอย่างลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วคุณก็จะถูกพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงๆ ตามที่ท่านเปาโลกล่าวในข้อนี้นะครับ แล้วเปาโลก็เขียนต่อในข้อ 17 ว่า ต่อไปนี้ขออย่าให้ใครรบกวนข้าพเจ้าอีกเลย เพราะว่าข้าพเจ้ามีรอยแผลเป็นของพระเยซูบนร่างกายของข้าพเจ้าแล้ว พี่น้องที่รัก ตรงนี้เปาโลบอกว่าไม่ต้องมาโต้เถียงหรือมากดดันท่านอีก เพราะว่าท่านมีรอยแผลเป็น ซึ่งก็หมายถึงร่องรอยบาดแผลจากการถูกโบยตีถูกข่มเหงเพื่อข่าวประเสริฐ นี่เป็นตราประทับว่าท่านเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์จริงๆ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว นี่เป็นจุดเริ่มต้นระหว่างทางและจุดจบของชีวิตคริสเตียน ซึ่งก็คือพระคุณล้วนๆเท่านั้นนะครับ สรุปเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ เปาโลย้ำว่าข่าวประเสริฐแท้ก็คือกางเขนของพระคริสต์ไม่ใช่บวกนั่นบวกนี่อะไรเข้าไปอีก ไม่ใช่กฎบัญญัติหรือพิธีกรรมทางศาสนา พระเจ้าไม่ได้มองที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแค่ภายนอก แต่พระองค์ชันสูตรภายในจิตใจ มองชีวิตภายในที่ถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนจากข้างในออกสู่ข้างนอกต่างหาก ขอพระคุณและสันติสุขมีแก่ทุกคนที่ยืนหยัดในความจริงนี้นะครับ จบข้อความในจดหมายฝากถึงชาวกาลาเทียแล้วนะครับ ในตอนนี้ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้คำถามก็คือข้อแรก เมื่อคุณเผชิญกับทางแยกที่จะต้องตัดสินใจในแต่ละวัน คุณเลือกที่จะเดินตามเสียงของพระวิญญาณ หรือยังคงฟังเนื้อหนังที่เคยชินอยู่ ข้อ 2 คุณยังมีสิ่งใดในชีวิตที่โอ้อวด เช่น อวดการเคร่งตามกฎบัญญัติของศาสนา อวดความชอบธรรมของตัวเอง หรืออวดผลงานความสำเร็จของตัวเอง แทนที่จะอวดกางเขนของพระคริสต์ อวดพระคุณพระเจ้า คือคุณกำลังอวดสิ่งใดในชีวิตของคุณอยู่ ข้อ 3 คุณรู้แน่ชัดแล้วหรือยังว่า สิ่งที่พระเจ้าสนใจ มันไม่ใช่การเคร่งกฎบัญญัติทางศาสนา หรือพิธีกรรมภายนอก แต่พระองค์สนใจจิตใจข้างใน และชีวิตใหม่ภายในของคุณต่างหาก ว่ายอมให้พระองค์สร้างใหม่ทุกๆวันแล้วหรือเปล่า ข้อ 4 คุณกำลังใช้ชีวิตให้สมกับพระคุณที่ได้รับแล้วหรือไม่อย่างไร หรือว่ายังมีบางด้านที่คุณใช้พระคุณเป็นข้ออ้างในการทำบาปอย่างประมาท แล้วก็เพิกเฉยต่อน้ำพระทัยพระเจ้า เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้โดยสมบูรณ์ ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจข่าวประเสริฐอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และหวังว่าคุณจะได้รับพระคุณอย่างเต็มเปี่ยมเต็มล้น ดำเนินชีวิตด้วยเสรีภาพโดยพระคุณที่มาทางพระเยซู ขณะเดียวกันก็ไม่ใช้เสรีภาพเป็นใบเบิกทางให้ทำบาปได้ง่ายๆสบายๆ แต่คุณ มีความสมดุลไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อชีวิตคุณ จะให้พระเจ้าใช้เป็นท่อลำเลียงพระคุณของพระองค์ไปสู่คนมากมายได้ และผมจะขอเว้นวรรคสัก 2-3 วันนะครับ เพื่อเตรียมเนื้อหาที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในซีรีส์ใหม่ คาดว่าจะเป็นการเฝ้าเดี่ยวด้วยพระคัมภีร์โครินธ์ฉบับที่ 1 และ 2 นะครับ อย่าพลาดติดตามเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันอย่างต่อเนื่อง แล้วจิตวิญญาณของคุณ จะสนิทสนมใกล้ชิดพระเจ้าอยู่เสมอ รับน้ำเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ และเติบโตขึ้นเป็นคริสเตียนในแบบที่พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นจริงๆ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ